สวัสดีค่ะ Beauty Story by เก่าโกจิมาแล้วจ้า โอเค วันนี้หน้าจริงหน้าจริงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะ การลงรองพื้น BB CC นู่นนี่นั่นโน่น การทำให้ผิวแบบว่าไม่น่ากลัวขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็คือผิวที่ผ่าน สงคราม <laughs> ไม่ใช่ ผ่าน moisture มาแล้วนะคะ เซรั่ม moisture แล้วก็กันแดด ช่วงนี้ก็ใช้กันแดดตัวนี้นะคะ Biore UV Aqua ตัวนี้นะคะ แล้วก็สังเกตว่าช่วงนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นสิว เป็นผดเยอะนิดนึง เพราะว่าเล่นโยคะ แล้วก็ต้องเอาหัวแปะกับเบาะโยคะ ซึ่งไม่สะอาด เข้าใจใช่ปะ แต่ก็มันทำไงได้ มันก็ออกกำลังเนาะ มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรแบบนี้ โอเค มาฉาบหน้ากันดีกว่านะคะ ใช้สับน้องหญิงแย้นิดนึง ก็ใช้2ตัวนี้อยู่ค่ะนะคะ ก็คือโมดิเย่หอยลาย หอยลาย ไม่ใช่ อันนั้นมันม้าลาย โมดิเย่หอยทากนะคะ คือเป็น CC ครีมนะคะ เป็นสี จริงๆเขามี3สี จะมีตัวสีเหลืองอันนึงสำหรับคนผิว2สีหรือผิวเข้มนิดนึงนะคะ จริงๆเก่าก็เป็นคนผิวเข้ม แต่กระแดะที่จะใช้ให้มันขาววอกเข้าไว้นะฮะ โอเค แล้วก็มีอุปกรณ์ตัวช่วย ช่วงนี้ love มากๆเลยนะคะ ใครลองไปหาใช้กันดู ฮึบ มือเดียวนี้มันก็ลำบากอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ตัวนี้ค่ะ มันเป็น ฟองน้ำนะคะ รูปเหมือน จะบอกเหมือนไข่ มันก็ไม่รีทีเดียวเนาะนะคะ แต่ก็ เป็นฟองน้ำที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้หนึ่งมือลำบากละดิ ผสมกัน เอางี้ หาที่วางก่อน เดี๋ยวนะฮะ ฝากวางตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะ ผสมกันนะคะ ระหว่างหอยเขียวกับหอยขาวนะคะ อย่างละ 50-50 นะจ๊ะ สักครู่นะคะ ช่วงนี้มุมนี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือขี้เกียจเปิดผ้าม่านอะไรเงี้ย เป็นคนขี้เกียจ แล้วก็สีเขียวนี้ นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่แบบนี้เลย นะคะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ ก็ใช้ อีฟองน้ำไข่น้อยเนี่ย ก่อนจะใช้แบบนี้เลย อุ๊ย ผมติดหน้า แต้มก่อน เราจะมาเป็นชาวเผ่าซาไกกันนะคะ โอเค แต้มคอด้วย เมื่อก่อนเก่าจะใช้มือ ตั้งแต่เลล่า ตั้งแต่อะไรแล้วเนี่ยจะใช้มือนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ชินกับการใช้ ไอ้เจ้าฟองน้ำตัวนี้มาก ชอบมากนะคะ เนี่ย เพราะมันจะเกลี่ยได้เร็วนะคะ ดิฉันไม่ได้ทำแรงนะ ดิฉันทำแบบปกติมาก เห็นป่าวว่าแบบ สวยขึ้นมาทันที ไม่ใช่ นะคะ ก็เกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ จะไม่มีการพอสวิดีโอใดทั้งสิ้น เป็นการอัดแบบ non stop นะคะ เทคเดียวจบ มันจะสวยไหมเนี่ยเก๋า นะคะ คอคือก็ ปาดเข้าไป เห็นป่าว่าหน้าเริ่มดีขึ้น นะคะ ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยก็เบาๆนิดนึงอันนี้ตาของตาเก่าเนี่ยก็เข้าที่มากๆแล้วนะคะ หลังจากไปทำตาสองชั้นที่ Masterpiece Clinic โดยคุณหมอเสนะคะ อยู่ตรงสยามสแควร์นะคะ ฝั่งเดียวกับโบนันซ่านะคะ ถ้าเกิดมองจากบางบุญครองมาก็คือ จะตรงข้ามกับ Starbucks นะคะ ติดถนน ใครสนใจไปปรึกษาเรื่องความงาม ไปด่วนจ้า คุณหมอคิวทองมากนะคะ เดี๋ยวนี้ แล้วก็ทำออกมาแล้วก็จะสวยเหมือนเกากี้ตายละ <laughs> เขาแสดงว่าสวยเหมือนเกากี้ เดี๋ยวไม่มีคนไปทำที่คลินิกคุณหมอเลยแย่เลยนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ เกลี่ยเข้าไปเห็นไหมคะว่ามันจะหนึ่งคือไม่เปื้อนมือ สองคือจะเนียน เนียนเลยแหละ ชอบอะ ซึ่งไอ้ฟองน้ำตัวเนี้ยหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามแบบว่าบูธวัตสันอะไรแบบนี้แต่อันนี้เก่าได้มาจาก คุณนุ่นนะคะ ร้านเสื้อผ้ามารูไมแลนด์นะคะ เขาแบบว่า ให้เป็นของขวัญพิเศษนะฮะ ลองติดตามกันได้นะคะ เสื้อผ้าของคุณนุ่นมารูมไมแลนด์นะคะ ใน Facebook MAROOM นะคะ แล้วก็ MYLAND ลอง search ดูเสื้อผ้าน่ารักราคาย่อมเยานะฮะดิฉันก็โฆษณาให้เขาไปเรื่อย <laughs> โอเค ประมาณนี้เห็นไหมว่าหน้ามันก็จะฟื้นคืนจากความเป็นศพขึ้นมาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียด จริงๆ คือถ้าทำเองจะแบบว่า ช้าอะไรที่แบบ จะ5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอัพลงโซเชียลไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ นะคะ หลังจากนั้น เก่าก็จะใช้คอนซีลเลอร์กับ corrector ของ Bobbi Brown นะคะ corrector ทำไมต้องใช้ เพราะเก่าเป็นคน เมื่อกี้อย่างถ้าจำกันได้เก่าจะเป็นคนที่ใต้ตาดำมาก ดำไปไหนไม่รู้นะคะ ต้องใช้ corrector ก่อน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ใช้สี พีชนะคะ สีพีชนะคะ แปรงเปริงก็มีใช้จ้ะท้ายดูข้างเดียวแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะนาน นะคะ corrector ตบลงไปค่ะ จะได้วัดกันด้วยว่าสองข้างมันเป็นยังไง นี่ corrector ทาแค่ใต้ตานะคะ ประมาณนี้ ฉันดูตั้งใจไปหรือเปล่า ฉันดูตั้งใจมาก โอเค อ่ะ ดูเห็นไหมคะ มันก็จะ ดูกลืนดูสว่างขึ้น หรือหลอกตัวเอง ไม่นะ นะคะ หลังจาก corrector ก็จะตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เก่าใช้สี natural นะคะ แล้วก็ในนี้มันจะมีแป้งให้ด้วย นี่ นะคะ มันก็จะช่วยบรรเทาอ่ะ มันไม่มีอะไรแบบ 100% ดูดีขึ้นใช่ป่ะ เห็นได้ชัด ส่วนตัวคอนซีลเลอร์ก็ใช้ทั้งเปลือกตาบนด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้ เวลาถ้าเราแต่งตาเนี่ย พวกอายแชโดว์มันจะติดทนนานมากขึ้นนะคะ โอเค นิดนึงแล้วกันนะฮะ สวยๆ นี่จะซูมใกล้นิดนึง <laughs> มุมกล้องแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันก็ถนัดนะ ไม่ต้องใช้กระจกอะไร นะคะ โอเค อ่ะที่เหลือก็ เอามาไล่ดั้งเบาๆ <laughs> นะฮะ อ่ะ เห็นไหมคะ สองข้าง ก็จะสว่างขึ้นมา ช่วยได้ ช่วยได้ หลังจากนั้น แปรงนะคะ แตะแป้งในตลับเมื่อกี้ละค่ะ แป้งในคอนซีลเลอร์เมื่อกี้นะคะ ค่อยๆแตะลงไป สว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจ้า โอเค ดิฉันควรจะกันคิ้วแล้วอะไรแล้วนะคะ จุดนี้ เหมือนเดิมเหลือก็ ไหลดัง ต้องการความพุ่งของหน้าไหลเข้าไป เห็นไหม เป๊ะเชะ นะคะ ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นเก่าก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ช่วงนี้นอกใจนาทริฟมาค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่ามา love ตัวนี้นะคะ At Skin Exercise เป็น translucent แป้งนะคะ translucent แป้งอุทุเลศ translucent powder นะคะ ก็จะเป็นแป้งเป็นผงๆแบบนี้นะคะ เก่าก็จะใช้เป็นแปรงคาบุกิ ก็คือเป็นแปรงที่เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นเป็น หัวจะเป็นสีขาวๆ แล้วก็เส้นข้างล่างจะเป็นสีดำๆ ไม่ได้พกมา ไม่ใช่ไม่ได้พกมาหรอก อยู่ในกระเป๋าเกียรติเดินไปหยิบ ไปวันหลังเดี๋ยวจะมาทาให้ดูอีกรอบแล้วกันพอ8นาทีจะ9นาทีแล้วเดี๋ยวอัพไม่ได้นะคะ ก็จะใช้แป้งลงแล้วก็แต่งหน้าตามปกติ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับการ ลงรองพื้นฉาบหน้าปกปิด ความอุจจาดของหน้าตาดิฉันนะคะ และเจอกันในคลิปถัดไปวันนี้ Beauty Story by เก๋าโกจิขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ปุกเก๋ารัดพริก